สามสิบหนึ่ง สู้ไหม นะ สู้นะ สู้ไม่สู้ก็จะไม่สู้ไม่สู้ก็ไม่สู้เว้ยไม่สู้ก็ไม่สู้ก็ไม่สู้จะพูดอะไรวะ ไม่สู้ต้องสู้ดิให้ใจมันต้องสู้เราต้องเอาให้ได้ให้ถึงที่สุดนะ คือ ที่พูดงี้ คือพี่สอนน้องน้องสอบเข้ามาหลายกลุ่มนะครับพี่บอกเลยว่าคนที่ไม่ขยันเนี่ย เอ่อ ก็อาจจะไม่มีแรงขยันแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่มันยากนะคณิตศาสตร์เรียนไปทำไมเนาะน้องจะตั้งคำถามส้นตีนอะไรก็เรื่องของน้องฮะช่างหัวน้องแต่น้องจะรู้สึกแย่ตรงที่เพื่อนน้องติดหมดแต่น้องไม่ติดอะ ความรู้สึกนั้นแม่งโคตรเหี้ยเลยครับ อย่ารู้สึกอย่างนั้นเลยนะพี่เคยมีความรู้สึกแบบนั้นด้วยนะเป็นความรู้สึกแบบเพื่อนจบกันหมดแล้วกูยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกนั้นมันก้ำกลืนมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าขยันตอนนี้เพื่อให้ไปอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดแบบที่พี่พูดเมื่อสักครู่นี้ก็ดีนะข้อสามสิบเอ็ดครับ Let f be the function such that จุดๆๆนะครับหา เอฟ เก้า เอฟ เก้า ก็คือพยายามทำให้ x ข้างในเนี้ยเป็นเก้านะ x เป็นอะไรดีทำให้ข้างในนี้เป็นเก้า หนึ่งบวกอะไรได้เก้า หนึ่งบวกแปดได้เก้ามันมีลบสี่คูณอยู่ก็แสดงว่าน่าจะคูณกับลบสองถูกไหมฮะ x น่าจะเป็นลบสอง ถูกไหมลบสองคูณลบสี่ได้แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าแสดงว่า x เป็นลบสองต่อมาแล้วฮะเก้า เอฟ เก้า แทน x เป็นลบสองบวกสองได้ศูนย์เนี่ยตอบแล้วมันง่ายๆอย่างเงี้ยเราเราแค่ถามตัวเองว่าแทนอะไรข้างในแล้วให้มันเป็นเก้าให้มันเปลี่ยนเป็นเลขส้นตีนเลยก็ได้เลขหลักล้านก็ได้ครับน้องก็สามารถทำได้แค่ถามว่ามันคืออะไร เนาะสามารถแก้สมการได้ตามปกตินะตอบแค่นี้แหละ